นี่นะครับ มาเดินสำรวจหมายโบราณนะครับ มาเจอกับชิ้นงานหนึ่งนะครับ ไม้นะครับ กลายเป็นหินครับ นี่ครับ ไม้กลายเป็นหินนะครับ นี่ครับ เป็นหินเลยครับ ไม้กลายเป็นหินครับ หน้าดินเลยครับเป็นไม้นะครับ ก้นก้นก้นอยู่แล้วมั้ง เป็นฟอสซิลเลยนะครับ หาดูยากครับอย่างนี้ ไม้กลายเป็นหินเลยนะครับ ไม่รู้ว่ากี่ปีนะครับ กลายเป็นหินเลย นี่ กลายเป็นหินเลยนะครับ ไม้
อีอีหลีอ่ะ
อืม ไม้กลายเป็นหินนะครับ นะครับ น่าจะยาวนานนะครับนี่ครับ
ใส่กระเป๋าไป